โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม พี บี ครับ กับน้องเนเน่ ครั้งแรกกับเกม พี บี นี่ โอ้โห ไปจัดไป ไม่รู้อีนูไหนด่านก็ไม่รู้ว่าไปยังไงเนี่ย
เดินมั่วๆเดี๋ยวก็เจอ
ตอนนี้น้องเน่คนหล่อนะครับ โดนสอยไปแล้วครับ ก็ตามด้วยข้าพเจ้าครับ อือหือ
<laughs> เป็นไงล่ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้โปรพี่อันนี้มันโหด
โอ้โห
โอ้ยปืนเปลี่ยนปืนดีกว่า
ตอนนี้เราตามน้องเน่ไปแล้ว โอ้โห น้องเน่โดนโดนแล้ว
ว้าตก
น้องเน่โดนแล้ว โอ้โห แต่คุณท็อปเก็บให้น้องเน่ครับ อือหือ น้องเน่คนหล่อตายไปครับ อือหือ รอกันครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ น้องเน่คนหล่อ นี่ยิงคู่ก่อน มียิงคู
ยิงมั่วแล้วเขาหามันใส่
ไปดิ เดิน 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 จะเป็นลาดคิวไงเข้าใจปะ จากไหมลาดคิวอะ
ไม่รู้จัก ดอลลาร์คิวจากเปา
น้องเน่คนหล่อโดนยิง
โอ้ ว่าเลย
โดนใส่ท้ายครับ
ว่าเลย
ยิงโอ้พี่ท็อปยิงให้ครับ
พี่อะไรเนี่ยผมทุกคนตกใจเลย
<laughs> เอาโดนยิงข้างหลังหลังหลังอ้าว บอกว่าหลังหลังหลัง
มันชักปืนพอดี ผมเล่น เล่นมากไปหน่อยมามา เอ้ย
เอาครับ น้องเน่คนหล่อกำลังเตรียมปืนครับ ไอ้
ปืนหายเฉยว่าเวน
มีมีด มีมีด มีชิมีมีด
ชกชกชกไส้แตก
เอาหลัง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  หลังหลังหลัง เอาเพื่อนยิงให้ละ เลือดเหลือยี่สิบ
อยู่กับเพื่อนนั่นแหละดีแล้ว
อ่า แล้วตอนนี้คือมันไม่รีเลือดใช่ไหม
สวัสดี
เลือดอยู่เหลือยี่สิบก็ยี่สิบอย่างนี้เหรอ
ไม่เลือดก็คือยี่สิบไง
จะไม่รีให้เลยใช่ปะ
ไม่ไม่มีการเรียนทั้งนั้น เดดบายเดดบายโชว์โชว์สเต็ปเดดบาย ชึบ
อะไรอ่ะ น้องเน่น้องเน่
มา
น้องเน่
ไปช่วยชาวโลกขอสู้บ้างดีกว่า
โดดหน้าต่างได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
ได้ได้ได้
กดอะไรอ่ะ โดดออกไปอ่ะ
ตรงหลังต้นไม้ใหญ่พี่มีตัวหนึ่งอยู่
ไม่ต้องบอกก็รู้ เลย
ว่ะ
<coughs>
มาว่ะไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามา ฮึบ
เรดาร์มันจับได้ เรดาร์มันจับได้
กำลังกระโดดหน้าต่างเล่นแบบจะจุงมัตเตอร์จุงไม่ได้ ว้ายว้ายตกใจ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 
นี่ ช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
ตกใจ
ตามหลังเพื่อนหมาไม่กัดครับ ตามหลังเพื่อนหมาไม่กัด ต้องบอกเลยว่าตามหลังเพื่อนหมาไม่กัด
มางั้นผมตามหลังพวกคุณดีกว่ามาจะได้ไม่กัดผม ฮัลโหล
นะยิงไปสามแล้วนะยิงไปสามแล้วนะไม่ไม่ได้ขี้นะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่เป็นตดอะไม่ขี้แต่ตดอะ อ้าวโดนเลย เลือดเหลือยี่สิบ
เพื่อนปืนโคตรโหดเลยอ่ะเพื่อนทำไมปืนโหดอย่างเงี้ยเพื่อนบอกเราทีดินายไปซื้อมาจากไหน
ไม่ได้ ไม่ได้ขี้นะแต่เป็นตดนะอืม หน่วยทะลวงประตูข้างหลังนี่ เราจะอารักขาให้ได้ด้วย
ว่าแต่เฮ้ยตกใจ
โอ้ ย มันยิงมันยิงได้แม่นบอกเลย เนี่ยเนี่ยเอ้ยเพื่อนเราอยู่ด้วยเราอยู่ด้วยเออ เฮ้ยใส่จีสติงด้วยเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรแม่นน่ะไอหน่วยทะลวงอะไรเนี่ยทะลวงประตูอะไรหลังเนี่ย เพื่อนเรากันหลังให้เรากันหลังให้ อ้าวน้องเจอน้องเนเน่คนรอละ ไอ้ยาน้องเนเน่บุกครับ โอ้โห คนแรกครับ first kill first kill เราเก็บปืนได้ไหม
First kill ได้ครับ
กดตัวอะไร เก็บปืนกดตัวอะไร
เออทิ้งปืน R ครับ แล้วก็เก็บปืน R เหมือนกัน
ขึ้นแล้ว โอ้โหหน่วยประตูทะลุประตูข้างหลังอา เก็บไม่ได้อ่ะเก็บมันปืนเก็บปืนมันไม่ได้อ่ะเก็บยังไงวะ
ไม่ยังยังไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวตาย
เก็บยังไงอ่ะเก็บยังไงอ่ะไม่เห็นได้เลย
ได้ได้ได้ยินเสียงคุณควงมีดแบบโคตรดังอ่ะ อุ้ยอะไรวะ
เก็บยังไงอ่ะ บอกมาดี
ปืนมันหายไปแล้ว วัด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 
เอาหลังหลังหลัง อิง
คิวไปดิจับไปดิ ตายไปดิเออ
โอ้โห
จีจี
ยิงที่ยิงที่สองแล้ว
ฟัก
น้องเนเน่ยิงที่สองแล้วครับอืม
ฟัก ฟักเอื้อ
ไม่ธรรมดานะครับ น้องเนเน่
โอ้ยชักปืนพอดีเวรกรรม
น้องเนเน่ไม่ธรรมดาแต่ใส่ไข่ด้วยนะครับพิเศษ
<coughs> สองฟอง
ไหนอะเก็บปืนยังไงเนี่ย
เฮ้ยเออตกใจ What ตกใจ ทำไมเพื่อนชอบใส่หน้ากากผีวะโคตรตกใจเลยเว้ย
โอ้โหโดนเลยอ่ะปืนมันแรงอ่ะ
โคตรแม่น โคตรแม่นโคตรแม่น
ปืนมันแรงปืนมันแรงบอกเลย
ตอนนี้ค่อยมันหน่อยเออไม่เจอโปร
ครับตอนนี้ตามน้องเนเน่คนหล่อไปครับ จะพาเราไปตาย
อะไร
จะพาไปตาย
ไม่ได้พาไปตาย ตามมาทำไมอ่ะ สาม อะไรเห็นไหมใครฆ่าดูดูซะก่อน
เอาเอาไปไป
ผมครับผม
นี่นี่นี
เรามาบุกรังมันทำไมเนี่ย
่ ตายเลย
เรา เรามาบุกรังมันทำไมเนี่ย เวรกรรม ปุ๊บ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  What what the hell is it?
โอ้โห headshot headshot ก็มา
แอบตรงนี้เหรอเนี่ย
โดนระเบิดอีกโอ้โห
คนมัน เขาเล่นอะไรกันอยู่โน้นเสียงตูมตามตูมตาม โอ้ใจเย็น
โอ้โหลูกซองก็มาลูกซองก็มา
เก็บไปดิ เก็บไปดิ Come on
ลูกซองก็มาเก็บปืนมันยังไงวะ
ไม่ต้องทำหรอกพี่ ไม่มีประโยชน์
เอาอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
มันปาระเบิดอะปะโถถังกระมังหม้อไหอุ้ยเหี้ยตกใจ
ลาดคิวเหรอใครจะมาลาดคิว
ถอยได้ดิเพื่อนโอเค
เอาเราไปเราตามไป triple kill บอกไว้เลยว่า triple kill นะครับ
พี่ท็อปตายยังเนี่ย
อย่าง
เอ้ยไม่ใช่หมายถึง มันเป็นรัวๆแหละมันติดมันติดอยู่ข้างๆใช่ปะ
อะไรรัวๆอยู่ข้างๆไงไม่เข้าใจ
ไม่ไม่มันจะมีตรงที่เป็นเลือดอ่ะ มันมีเหมือนยศอะไรอยู่ใช่ปะ
เอาลูกกระสุนหมดชิบหายลูกกระสุนหมดอ่ะ
ทำไมแขนไม่ลงวะ
ลูกกระสุนหมดอ่ะทำไงอ่ะลูกกระสุนหมดทำไงบอกหน่อยทีดิ
หมดก็ต้องเปลี่ยนใช้อย่างอื่น ใช้มีดใช้อะไร
เป็นตัวอะไร
แสดงว่าลูกกระสุนมันหมด มันจะเปลี่ยนให้ทันทีเลยมันแบบ
ปืนพกไม่มีเหรอ
อะไรครับ
ปืนพกไม่ได้เหรอ
ปืนพกพี่มีปะล่ะถ้ามีพี่มีก็ใช้ได้ ผมรู้แล้วผมเล่นอะไรดี
เก็บปืนหน่อยเพื่อนปืน
เย
Red team win.
้
โอ้โห
ชนะ
ยิงได้แปดนะยิงได้แปดนะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ใส่ไข่พิเศษเลย
อย่ามาว่ะใส่ไข่พิเศษก็มา
โอเค เอาไว้ก่อนให้ละกัน
บอบอบายบาย
โอเคโอเค